ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภุสุขคนเนาะ คลิปนี้นะครับเอา ล่าง2ตัวมา1ตัวนะครับ มาฝากกันนะ เป็น ล่าง2ตัวมา1ตัวนะครับ เป็นสูตรง่ายๆนะตามสไตล์ซ่องเฮานั่นแหละนะ <coughs> ไอตัวเลขจริงกะได้ลงไปแล้วนะแต่ว่านะครับ มันกระเด็นอยู่ในนี่ละเด่นอยู่ นะ แต่เฮาจะมา คัดเด่นที่สุดขึ้นมาอีกนะครับ คัดเด่นขึ้นมา เพราะว่ามันได้2ตัวมา1ตัว สูตรนี้ก็น่าสนใจนะครับน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะสูตรนี้ แต่ว่ามันสิเดินต่อเฮาบ่เดินต่อเดี๋ยวกะมาว่ากันทีหลังนะครับ สูตร นะครับ สูตร2ตัวมา1ตัว เป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่ สูตรนะครับ ให้ใส่ ตำแหน่งนี้3ตำแหน่งนะครับ บวกกัน นะ จังหวะนี้นะครับ6บวก6บวก7เนาะ ใส่นี่รถละนะ6บวก6บวก7เท่ากับนะครับ6บวก6เท่ากับ12 12บวก7เท่ากับ19นะครับ19เท่ากับได้9อีกตัวเดิมก็เป็นเลข0นะให้เป็น9กับ0นะครับ6บวก6บวก7 6บวก6บวก7 6บวก6เป็น12 12บวก7เป็น19นะครับได้9 9กับ0มันออกที่09นะครับ กระวง ก็แล้วแต่พี่น้องสิว่า มันมา2ตัวนะมา2ตัวนะครับ งวดต่อไปนะครับตำแหน่งที่ใช้ ตำแหน่งเดิมนะครับ0 9 3ก็ต้องเป็น0บวก9บวก3เท่ากับนะครับ0บวก9ได้9 9บวก3เท่ากับ12ได้2กับ3นะคือตัวเด่นงวดต่อไปนะครับ งวดแรกได้9กับ0งวดที่2ได้2กับ3มันออกที่3 0เลข3มาตำแหน่งหลัก10ล่างนะครับ เพราะว่าเขาหาเด่นล่างนะล่าง2ตัวมา1ตัวนะครับ งวดต่อไปตำแหน่งเดิมนะครับ หลักร้อยครั้งที่3หลักร้อยครั้งหลักร้อยครั้งที่2หลักร้อยครั้งที่3หลักร้อยครั้งที่4นะ เอาร้อยเบิดเลยนะครับหลักร้อยหลักร้อยหลักร้อย ร้อยร้อยร้อยนะ6บวก2เป็น8นะครับ6บวก2เป็น8 8บวก8เท่ากับ16เดี๋ยวบวกกันก่อนไหมเนาะ <laughs> 6บวก2บวก8 6บวก2เป็น8 8บวก8เท่ากับ16ได้6กับ7นะครับ <coughs> คือตัวเด่นงวดต่อไปเป็น6กับ7เนาะ ผล รางวัลงวดต่อไปออกที่16นะครับเลข6มันไปหลักหน่วยนะเพราะว่าเฮา หาแค่ตัวเด่น2ตัวมา1ตัวนะครับ งวดต่อไป หลักร้อยครั้งที่2หลักร้อยครั้งที่3หลักร้อยครั้งที่4อ่ะ2บวก9บวก4นะครับ2บวก9บวก4 2บวก9เป็น11 11บวก4เป็น15นะครับได้หากับ6คือตัวเด่นงวดต่อไปนะครับหากับ6ถึงมันออกที่169 530ข้างล่างออก62เลข6ไปที่หลัก10นะ ไปที่หลัก10เข้ามาแล้ว1 2 3 4งวดนะครับเข้า4งวด งวดต่อไปนะครับ หลักร้อยครั้งที่2หลักร้อยครั้งที่3หลักร้อยครั้งที่4นะครับใส่เฉพาะหลักร้อยนะ2 3 4 3บวก7บวก0นะครับ3บวก7บวก0 3บวก7เป็น10 10บวก0ก็ได้10 10ก็คือเลข0 0เพิ่มเป็น1นะครับได้0กับ1งวดต่อไปมันออก1 1นะครับ เรียกแต่สิเอาตำแหน่งใดนะ มันออก1 1นะครับ เข้าที่เลข1เนาะงวดต่อไปนะครับ7 3 6นะครับใส่เฉพาะหลักร้อยครั้งที่2หลักร้อยครั้งที่3หลักร้อยครั้งที่4นะครับ ก็คือ7บวก3บวก6 7บวก3เป็น10 10บวก6เท่ากับ16 6เพิ่มก็เป็น7นะครับได้6กับ7 0กับ1นะ ได้ตัวใดให้เพิ่ม1แต้มนะครับได้6กับ7ถ้า6กับ7งวดต่อไปมันออก4 7 1 7 8 2ข้างล่างออก6 7นะ6 7มา2ตัวก็มาดูอยู่ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> มา2งวด3งวดนะ มา2ตัวของมัน6กับ7แล้วก็เบิ้ล1 1แล้วก็0 9ก็เข้า2ตัวของมันนะครับ ต่อไปนะครับงวดต่อไปร้อยครั้งที่2 103 104นะใช้เฉพาะหลักร้อยนะครับ7บวก7บวก7 7บวก7บวก7 7 1 7 7 2 14 7บวกกัน3ครั้งเท่ากับ21เท่ากับเลข1เพิ่มก็เป็นเลข2นะใน1กับ2 1กับ2ออกที่91นะครับ91เลข1กะ เข้า <coughs> มาถึงงวดปัจจุบันนะครับงวดที่สิถึงเนาะ102 103 100ครั้งที่4นะใช้หลักร้อยนะครับ5บวก6บวก2นะครับ ก็คือ5บวก6บวก2 5บวก6เป็น11 11บวก2เท่ากับ13ได้3กับ4นะคือตัวเด่นงวดต่อไปนะครับ คือตัวเด่นงวดต่อไปมันต้องเป็น3กับ4เนาะ สถิติของมันกะ1งวด2งวด3งวด4งวด5งวด6งวด7งวดนะครับ7งวดเบิ่งงวดที่8นะ เด่น3กับ4นะครับ อันนี้เป็นสูตรที่ลงหายไปแล้วนะครับสูตรที่ลงหายไปแล้วแต่ว่าตัวเลขอาจจะบ่แม่น พวกนี้ก็ได้นะแต่ว่า2ตัวมา1ตัวเอามาร่วมลงนี้ได้1สูตร2สูตร1 2 2 3สูตรที่4สูตรที่5อันนี้เป็นสูตร6เบิ่ง นะ สูตร6ก็คือ2ตัวมา1ตัวเมื่อกี้มันได้3กับ4นะ ได้3กับ4ก็คืองวดวังหันนะครับ งวดวังหันนี่สูตร2กับสูตร3มันเข้าอ่ะ อันนี้ของเก่าดอกไปของใหม่ นี่อันนี้ของเก่านะครับนี่89 890กับ012มันเข้าที่91นะครับ เลขออก91ก็เข้าอยู่ไอ้20นี่แต่ว่าไอ้สูตร4สูตร5มันหลุด ทีนี้ว่าสูตร4สูตร5มันหลุด เอามาประกอบ ผมคิดว่ามันบ่น่าหลุดซ้ำทีนี้ว่าตัวเด่นนะครับ เด่นสุด จากหลายๆสูตรนะจากหลายๆสูตรก็คือ3สูตรนี้ก็มี3กับ4 3 4สูตร2ตัวมา1ตัวนี้ก็3กับ4เพราะนั้นนะครับ งวดนี้ เด่นสุด เด่น3กับ4นะครับ3กับ4นี่เด่นสุดแต่3กับ4ผมก็จับอยู่นะ ถ้าว่าจะเอาในนี้เลยเอาตามในนี้เลยกะเด่นสุด นะ หรือว่าสิมา3 4ของมันโดยตรงเลยบ่เลี่ยงอีกบ่ นะครับ3 4มันมา2มา2ตัวของมันก็มาได้นะ ไอ้ตามที่พี่น้องเห็นนั่นแหละมา <coughs> ออก09เขาน้ำกันออก67เขาน้ำกันออก11เขาน้ำกันนะ มันมาน้ำกันได้คือกันนะครับ3 4เพราะนั้นเด่น31 38แล้วก็34พวกนี้ละนะหน้าที่อยู่ประมาณนี้นะครับ แต่เด่นสุด3กับ4ถ้าพี่น้องมีตัววิ่งนะมีตัววิ่ง เดี๋ยวผมจะหาเบิ่งอีกจักสูตรนะ เพื่อว่ามันมี2ตัวมา1ตัวแล้วมันชนก็ดีบ่ชนก็ดีนะครับ เพื่อ สิให้เลขมันน้อยตัวลงนะน้อยตัวนะครับเพื่อให้น้อยตัวลง ก็ตามที่พี่น้องเห็นนะพี่น้องก็ไปบวกเบิ่งนะครับ มันบ่ได้บวกหลายตำแหน่งยากดอกนะ หลักร้อยครั้งที่1หลักร้อยครั้งที่2หลักร้อยครั้งที่3บวกกันได้เท่าไหร่ก็เพิ่มไป1แต้มนะ มันก็เข้าของมันมา7งวดแล้วนะครับ09 30ได้2กับ3ออก30ได้6กับ7ออก16ได้5กับ6ออก62ได้0กับ1ออก11นะครับ ได้6กับ7ออก67ได้1กับ2ออก91วันนี้ได้3กับ4มันสิมาบ่นะครับก็ให้พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งนะครับ ก็โอเคนะถ้ามันมีเวลาอีกหลายเติบอยู่นะครับ ผม สิลองหาสูตรอีกลองเบิ่งว่า2ตัวมา1ตัวนี่มันสิเด่นตัวใด นะหรือว่ามันสิชนถ้าเกิดว่ามันบ่ชนเฮาก็จับคู่มันสิได้เลขน้อยคู่ให้พี่น้องเอาไปเสี่ยงดวงกันนะครับ ก็โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ